สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทัก คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาคาดการณ์ปี 2569 นะ เราจะมาเจาะความรักดูความรักอย่างเดียวนะคะ ของ 12 ราศีแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะคาดการณ์ความรัก ของชาวราศีมีนนะสำหรับมายู799คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 15 เมษายน ราศีนี้จะเป็นธาตุน้ำแม้คุณจะดูแบบลัคนาราศีดูได้นะคะรวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะไม่รู้เกิดวันที่เท่าไหร่ แต่ถ้าคุณอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมคุณก็ยึดชาวมีนได้เลยนะคะ ไม่ต้องเคร่งเครียดนะดูเป็นแนวทาง นะเพื่อตั้งรับกับปัญหาเพื่อตั้งรับกับสิ่งดีๆ นะคะรู้ปัญหาเราก็หาหนทางแก้ รู้สิ่งดีๆก็ส่งเสริมดวงตัวเองให้มีความสุขมากๆยิ่งขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าชาวมีนในคาดการณ์ปีแนวโน้มในทิศทางใดบ้างในปีหน้าเนี่ย 2569 นะ เจ้าชะตาชาวมีนรู้สึกว่า จะเป็นต่อในเรื่องของความรักนะ จะเป็นต่อในเรื่องความรัก ก็คือมีเสน่ห์ ปีหน้านี่มีเสน่ห์มีคนเข้ามารักมาชอบ แต่ว่าสำหรับคนที่มีคู่มันก็แบ่งออกไปอีกแบบหนึ่งก็คือ การตัดสินใจของคนรักความเหน็ดเหนื่อยความมีเสน่ห์นี่แหละมันทำให้เกิดปัญหาในลักษณะของมือที่สามเข้ามานะคะปีหน้าเนี่ย นะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะไหนก็ตามนะ ถ้าคุณมีคนอื่นหรือมีปัญหาต้องแยกจากกันเนี่ย คุณก็จะไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งนั้นแล้วก็จบ ต่างคนต่างไปเขาก็เริ่มต้นใหม่คุณก็เริ่มต้นใหม่ ในสิ่งที่ดี นะคะเพราะว่าในความสัมพันธ์นี่มันแย่อยู่นะปีหน้าเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันมีปัญหานี่แหละ นะ คนมีคู่ก็มีเสน่ห์มีคนเข้ามาทั้งแบบมีครอบครัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยแหละมันเกิดปัญหาความมีเสน่ห์เนี่ยแหละ ชาวมีนเนี่ยคนคบกันเนี่ยก็ อาจจะไปมาหาสู่กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ยอมช่วงชิงคนรักคืนประมาณนั้นด้วยคนที่คบกันนะ หรือมีการเดินทาง มีโอกาสเปิดตัวมีโอกาสพาไปพบครอบครัว นะคะส่วนคนโสดก็ค่อนข้างจะเลือกหน่อยชาวมีนจริงๆแล้วนะเป็นคนที่ช่างเลือกนะ แต่ถ้าใครได้ใจชาวมีนนะโอ้โหความโรแมนติก การเอาอกเอาใจการใส่ใจของชาวมีนเนี่ย เพราะเขาเป็นคนที่มีความโรแมนติกมากถ้าเขาได้รักใครสักคนนะ มันเป็นอย่างนั้น นะคะในช่วงครึ่งปีแรกจะมีความสุขนะ มีความสุข พบรักพาไปพบครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคนที่คบกันหรือคน มีครอบครัวหรือคนที่คบกันเป็นแฟนกันมีโอกาสเปิดตัวพาไปพบครอบครัวในครึ่งปีแรกเนี่ย แล้วก็พบรักด้วยมีโอกาสก้าวหน้า นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่คนนี้มีครอบครัวก็ตามในครึ่งปีแรกเนี่ยความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมีมือที่สามเข้ามาเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทาง เพราะฉะนั้นอย่าหวั่นไหวนะคะถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว อย่าหวั่นไหวกับสิ่งที่มันเข้ามานะ มันอาจจะเป็นวิบากกรรมของคุณก็ได้สิ่งที่มันเข้ามามันอาจจะยังไม่ได้เลอเลิศ ประเสริฐศรีอย่างที่คุณคิดมีความรักใหม่ๆเข้ามาทำให้มีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือคนที่คบกันนานๆเนี่ยเกิด เขาเรียกว่าเกิดข้อเปรียบเทียบ สิ่งที่อยู่เดิมๆเนี่ย มักจะมองไม่เห็นแหละจะไปมองเห็นคนที่อยู่ไกลๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นถ้าไม่อยากให้วิบากกรรมเข้ามาคุณอย่าหวั่นไหวกับสิ่งที่มันมากระทบจิตใจของคุณ รูปลักษณ์ นะคะ เพราะนั้นต้องมั่นคง นะ คนรักนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือตัวคุณเองก็ตาม มันทำให้เกิดปัญหาเนี่ย ไม่โรแมนติกต่อกัน ครึ่งปีหลังนี้จะเริ่มหนักขึ้น บางท่านนี่จบไปเลยแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่นะถ้าใครแบบ มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในครึ่งปีหลัง นะคะจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยกับความรัก มันมีปัญหารักซ้อนหรือปัญหาปกปิดกันเนี่ยเข้ามานะคะ เพราะนั้นนะ ถ้าคุณคิดว่ามันอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะความศรัทธาแล้วแต่ คุณทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าทำแล้วสบายใจมีโอกาสก็ชวนกันไปทำบุญนะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะมันสวดมนต์แผ่เมตตาไปความรักของคุณมันอาจจะไม่เกิดก็ได้ปัญหาอุปสรรค มันเป็นช่วงของวิบากกรรมเข้ามาในครึ่งปีหลัง ถึงแม้บางท่านนะ แล้วแต่บุญคนอีกละ มีโอกาสไปเริ่มต้นใหม่มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ในครึ่งปีหลัง นะคะคนที่มีครอบครัวเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังหน่อยกับคนที่คบกันก็มีโอกาสเปิดตัวมีโอกาสได้ไปพบปะมีโอกาสได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศนะถ้าใครมีคนมีแฟนไกลหรือถ้ามองนะสักอีกปัญหาหนึ่งก็คือคุณจะต้องช่วงชิงคนรักคุณคืนคุณไม่ยอม มันเป็นอย่างนั้นนะคะ นะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะเพราะนั้นอย่าเคร่งเครียดกับการทำนาย นะมันเริ่มมาแล้วครึ่งวิบากกรรมเนี่ยในครึ่งปีหลังนี้เหนื่อยหน่อยกับปัญหาความรัก ถ้าใครเกิดในครึ่งปีนี้ไปก็ขอให้มันจบไปซะขอให้คิดว่ามันเป็นครึ่งปีนี้ไปจ้ะ ปีหน้าก็ขอให้มีสิ่งดีๆเพราะฉะนั้นทำอะไรในส่งท้ายปีให้มันไปซะ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้มัน ไปไอ้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันไม่สบายใจปีหน้าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ นะคะถือว่าความรักของชาวมีนเนี่ยนะ มันเป็นช่วงของความมีเสน่ห์ของชาวมีน นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีครอบครัวก็ตามคนที่คบกันก็ตาม นะคุณอย่าหวั่นไหวกับสิ่งอื่นเข้ามา มันจะเกิดปัญหามือที่สามแน่นอนในปีหน้าเนี่ยนะคะ จะมีมิตรภาพมีเพื่อน คนโสดก็มีโอกาสพบรัก ครึ่งปีแรกแน่นอน มีโอกาสพบรัก แต่ว่าชาวมีนนี่จะเป็นคนระมัดระวังตัวเองมากคือ จะดูค่อยๆดูไปนะคะจะค่อยๆดูไป มีโอกาสเริ่มต้นมีโอกาสเริ่มคบกันอย่างจริงๆจังๆในครึ่งปีหลังนะสำหรับคนโสด นะ ก็ถือว่า ครึ่งปีแรกมีโอกาสพบรัก นะมีโอกาสเจอ คนมีฐานะด้วยนะ ครึ่งปีหลังก็มีโอกาสเปิดตัวประมาณนั้นนะสำหรับคนโสด นะคะ สรุปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะในครึ่งปีหลังใน ดวงคาดการณ์ปี 2569 สถานการณ์ความรักของชาวมีนเนี่ย จะเกิดปัญหาในลักษณะของรักสามเศร้า คุณจะมีเสน่ห์ นะไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีครอบครัวคนที่คบกันอยู่ก็ตาม ดึงดูดใจเพศตรงกันข้ามมันจะเกิดปัญหามือที่สามเข้ามาทำให้คนรักมี ปัญหาในลักษณะของต้องตัดสินใจแล้วมันขาดการโรแมนติกต่อกันเอามิตรภาพเข้ามาเพื่อนเข้ามานี่มีคนมาทำความรู้จักมีคนมาจีบ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีครอบครัวหรือคนที่คบกันอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วก็มีบุคคลอื่นเข้ามาแน่นอนปีหน้าเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังตัวมันจะเป็นเรื่องราวที่เหน็ดเหนื่อยมากนะคะคนโสดก็ระมัดระวังตัวเองยังไม่ตัดสินใจที่จะคบใครหรอกถึงแม้จะมีคนเข้ามารักมาชอบ ถึงแม้ว่าจะมีมิตรภาพเข้ามาเยอะก็ตาม เขาจะค่อยๆดูไปนะชาวมีนที่เป็นโสดแต่ว่า ในครึ่งปีแรกเนี่ยแน่นอนมีเข้ามาครึ่งปีหลังอาจจะเริ่มต้นที่จะคบกัน นะ ครึ่งปีแรกนี่จะมีความสุขหน่อยนะสำหรับชาวมีนไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือคนที่คบกัน มีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาส พบกับครอบครัวนะคนโสดก็มีโอกาสเจอคนร่ำรวยมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในตัวเองว่างั้นเถอะส่วนครึ่งปีหลังนี่ก็ต้องระมัดระวังวิบากกรรมมันจะเข้ามาละ มีเรื่องปกปิดกันนะทำให้มีเรื่องที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยมากอะนะคะความสัมพันธ์จึงเป็นอะไรที่เหนื่อยนะในปีหน้าเพราะฉะนั้นชวนกันไปทำบุญนะคะแล้วแต่ความเชื่อนะอย่างที่บอกอะนะคะ ถึงแม้จะมีเสน่ห์ถึงแม้จะมีคนเข้ามาจีบเยอะแต่ชาวมีนที่เป็นโสดก็ยังไม่ตัดสินใจนะ ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยโรแมนติกเลยนะบอกได้เลยในปีหน้าเนี่ย ไปเรื่อยๆอ่ะคือ สบายๆนะถึงแม้ว่าจะ มีคนเข้ามาก็ตาม ก็ยังไม่ได้ด่วน นะที่จะตัดสินใจคบใครคนใดคนหนึ่งเป็นจิตจลักษณะประมาณนั้นนะ แต่ในครึ่งปีแรกแน่นอนมีความสุข ครึ่งปีหลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็ มีปัญหาเข้ามาอยู่คุณก็ต้องแก้ไขไป ค่อยๆ แก้ไขไปนะคะ มันมีโอกาสฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปได้อยู่นะคะ นะก็ให้มีสติในการตัดสินใจนะอย่าลุ่มหลงไปกับสิ่งที่มัน ล่อลวงเข้ามามันอาจจะเป็นวิบากกรรมของคุณก็ได้นะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เดี๋ยวจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อีกอยู่นะคะ อันนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมในปี 2569 นะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ